ฝนตกนะคะทุกคน เราก็เลยได้กินหมูกระทะในห้อง ก็ไม่รู้ว่ากินยังไง เขาบอกว่ากินได้ครับพี่ คนอื่นเขาก็กินกัน ห้องอื่นเขาก็กินกัน เราก็งงๆ นี่คือแบบว่า กินหมูกระทะอยู่ปลายที่นอนเลยนะคะ เนี่ยค่ะ คุณพระก็กลัวเหมือนกันนะคะ นักดับเพลิงก็มีความกังวลค่ะ ว่ามันจะมีความร้อนส่งไปถึงข้างบนไหม เราพยายามตั้งมาไกลๆพลาสติกให้มากที่สุดนะคะ นักดับเพลิงเขาก็มีความเป็นกังวลค่ะ ตัวเราซึ่งเป็นผู้กินก็กังวลเหมือนกัน ก็พยายามเอาเตามาตั้งไว้ใกล้ที่สุด นี่นะคะทุกคน เรากินกันอย่างนี้เลยค่ะ ถึงทึ่งถึงทึ่ง ถึงทึ่งถึงทึ่ง ดูภาพนะคะ นักดับเพลิงก็ดูมีความเป็นกังวล แต่ว่าเจ้าของที่พักเขาก็บอกว่ารับประทานได้เลย ทุกห้องเขาก็ทำแบบนี้กัน
เรียบร้อยเท่าไหร่
แล้วเราต้องเปิดประตูออกไปไหม
ก็เดี๋ยวเปิดดีเพราะว่าเดี๋ยว กิน
มันก็อึบอยู่ในเนี้ย
เออเปิดไปเลยพัดลมเนี่ยอาหาร
แล้วก็เป่าไปข้างนอก
เออ